สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณหน้าวัดประยูรนะครับ มาเที่ยวงานสมโภชพระอาราม 195 ปี วัดประยูรวงศาวาสวรวิหารนะครับ ซึ่งครั้งนี้เขาจัดตั้งแต่วันที่ 13-15 มกรานะครับ งานเริ่มตั้งแต่ 5 โมงเย็นไปจนถึง 5 ทุ่มเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าบริเวณของวัดแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมงานภายในกันนะครับ ขณะที่ผมมาตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก 5 โมงพอดีอะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลย งานนี้เขาจัดตั้งแต่ 13 14 15 นะครับ ตรงกับช่วงงานวันเด็กพอดีด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติของวัดประยูรนะครับ เป็นพระอารามหลวงชั้นโท สร้างในสมัยรัชกาลที่ 3 นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปตรงบริเวณทางเข้าแรกเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงบริเวณ ปากทางเข้าวัดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลย
สวัสดีทุกท่านนะคะ พวกเรานะคะมาจากโรงเรียนศึกษานารีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพวกเราก็จะมาสวดโอเอวิหาร
พอเข้ามานี่เราก็จะเจอกับร้านขายสินค้านะครับ ขายอาหารต่างๆ ก็จะมีร้านจำหน่ายสินค้าเยอะแยะมากมายในบริเวณงานครับ ส่วนข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นเขาเต่านะครับ เขาก็มีจัดงานอยู่ภายในเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะดูบริเวณจุดด้านหน้าจากปากทางเข้าก่อน ก็จะมีขายอาหารเยอะแยะมากมาย มีร้านขายอาหารร้านขายพวกขนมหวานเยอะแยะนะครับ มีโรตีสายไหมด้วย มีตังเมกรอบ แล้วก็มีอาหารประเภทยำต่างๆ
คุณพี่เดินไม่หันเลยนะ
คนค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ที่ผมมา มีขนมบ้าบิ่นด้วย มีเกี๊ยวซ่า
จ้าจ้า ตัวใหญ่ไส้แน่นนะจ้าชุมชนวัดประยูรค่ะ
ชิ้นใหญ่ดี <laughs> ชิ้นใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางกิจกรรมกันก่อน จุดบริเวณนี้ก็จะเป็นตารางกิจกรรมนะครับ เขาจะมี การแสดงบนเวที แล้วก็มีการฉายภาพยนตร์กลางแปลงให้เราดูด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นโปรแกรมหนังนะครับ มีวันศุกร์ ที่ 13 เสาร์ที่ 14 แล้วก็อาทิตย์ที่ 15 ด้วย มีตั้งแต่เวลา 6:30 น.นะครับ ตามตารางเวลาวันนี้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับ เขาก็จะมีกิจกรรมทุกวันเลยนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ จากบริเวณจุดนี้ก็จะเป็นภายในวัดนะครับ ก็จะมีคนเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระข้างในก่อนดีกว่า จากจุดตรงนี้เขาก็จะมีเวทีแสดงกิจกรรมนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะมีการแสดงให้เราชมแล้วล่ะ ตอนนี้เขากำลังเริ่มเตรียมการกันแล้ว เขาจะเริ่มเป็นทำพิธีเปิดกันแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระข้างในกันก่อน
ตอนนี้ป้อนปักไปก่อน
บรรยากาศภายในโดยรอบก็จะมีจำหน่ายสินค้าต่างๆนะครับ มีจำหน่ายอาหารเยอะแยะมากมาย จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดทำบุญนะครับ ทำบุญ สมทบทุนสร้างพระเมรุ ก็คือจะมีการปูกระเบื้องนะครับ
ใช่ ค่ะตรงนี้มันครบชุดหมดเลย มีเหล็กเส้นมีถุงปูนทราย
<laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระข้างในกันก่อน จุดข้างหน้านี้ก็คือคาถาขอพร หลวงพ่อพระพุทธนาคนะครับ ภายในตอนนี้เขาก็มีการบูรณะซ่อมแซมจิตรกรรมฝาผนังอยู่นะครับ ไม่นานก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็มีการ บูรณะซ่อมแซมจิตรกรรมฝาผนังใหม่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปชมจุดต่อไปครับ จากจุดนี้จุดต่อไปก็จะเป็นบริเวณพระอุโบสถนะครับ ซึ่งจะอยู่ข้างๆกัน เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระอุโบสถภายในกัน ตอนนี้เราก็ไหว้บริเวณพระอุโบสถเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจุดต่อไปเราจะเข้าไปไหว้ใน พระบรมเจดีย์กันนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านหลังนี้เอง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูจุดต่างๆภายในงานกันนะครับ ซึ่งในงานนี้นี่จะมีหลายจุดเลยมีสวนสนุกด้วยเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับ มีเวทีการแสดงมีโรงภาพยนตร์มีจุดจำหน่ายสินค้าต่างๆเดี๋ยวเรามาไหว้เจดีย์กันก่อน จุดตรงนี้ก็เป็นพระบรมธาตุมหาเจดีย์วัดประยูรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ภายในกัน ซึ่งเขาจะมีเวลาให้เข้าชมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เวลาเปิดปิด 8:30 ถึง 1 ทุ่ม ตอนนี้ผมก็เข้ามาในบริเวณพระเจดีย์แล้วนะครับ พระเจดีย์วัดประยูร เราก็มาไหว้พระตรงจุดนี้ก่อน จุดตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปหินหยกขาวนะครับ ปางปฐมเทศนา อยู่ตรงบริเวณทางเข้า ของพระเจดีย์นะครับ พระองค์ท่านจะเป็นหยกขาวสวยงามมากเลยนะฮะ ต่อไปเราจะเดินบริเวณรอบๆพระเจดีย์นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้ด้านบนกัน จุดตรงนี้ก็จะมีจุดทำบุญพระประจำวันเกิดนะครับ พอเข้ามานี่ผมก็จะวนไปทางด้านซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปไหว้พระเจดีย์ไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุ ในเจดีย์กันนะครับ ตอนนี้ก็เขียนว่าทางขึ้น คือนี่เขาจะปูเป็นหญ้าเทียมให้เราเดินนะครับ ก็เดินสบาย เพราะเราถอดรองเท้าเดินด้วย เดี๋ยวจะหาทางขึ้นก่อน เจอทางขึ้นแล้วครับ ตรงนี้เขาเขียนว่าทางขึ้น ทางเข้าพระบรมธาตุมหาเจดีย์ นี่ก็คือจะเป็นทางเข้านะฮะ เข้าไปแล้วเราก็จะขึ้นไปถึงบน พระมหาเจดีย์ข้างบนเลย เดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมกันเลยครับ เขาก็จะมีทางขึ้นทางลงนะครับ แล้วก็แยกไปทางด้านซ้ายมือ ทางค่อนข้างจะแคบนิดนึง ต้องค่อยๆเดินนะครับ บันไดค่อนข้างสูงชันด้วย ค่อนข้างจะสูงครับ ก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว แล้วก็ให้เลี้ยวด้านนี้อีกทีหนึ่ง เห็นประตูเปิดอยู่ก็น่าจะใช่แล้ว ตอนนี้คือทางเข้าแล้วนะครับ เข้าไปเลย ข้างในค่อนข้างจะมืดมากเลย มีพัดลมเปิดให้ด้วย ข้างในสวยมากครับ เขามีไม้ค้ำยันเอาไว้ด้วย เขาก็จะมีคำสวดบูชาพระบรมสารีริกธาตุ เดี๋ยวเรามาอธิษฐานขอพรพร้อมกันครับ ก็จะมีองค์หลวงพ่อประดิษฐานอยู่เบื้องหน้านะครับ เนี่ยเขามีไม้ค้ำยันเอาไว้ ข้างในดูสวยนะครับ จะเป็นอิฐโบราณอิฐเก่าเลยล่ะ รอบๆก็จะมีพระพุทธรูปอยู่นะครับ เหมือนกับเป็นพระประจำวันเกิดนะครับแต่ละวัน มีหลายปางครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูบริเวณรอบๆกันนะครับจะเวียนทางด้านซ้ายมือ ก็มีพระให้เรามากราบไหว้กันนะครับ นี่ก็จะเป็นปางปรินิพพาน แล้วก็มีบอร์ด นิทรรศการให้ความรู้อยู่ตรงสองด้านนี้ด้วย แล้วก็มาศึกษาข้อมูลได้นะครับนี่คือการบูรณะพระบรมธาตุมหาเจดีย์นะครับเมื่อครั้งอดีต นี่ครับเป็นโครงการ บูรณะซ่อมแซม ข้างในเย็น อากาศค่อนข้างเย็นนะจริงข้างนอกร้อนแต่ว่าพอมาข้างในนี้ เย็นครับไม่ร้อนเลย แล้วเขามีเปิดพัดลมให้เราด้วย ภายในสวยครับ ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นบริเวณทางออก ซึ่งเวลาออกนี่เดี๋ยวเราก็จะต้องมุด ลงไปทางด้านใต้นะครับมุดด้านใต้นี้ ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะออกไปจากบริเวณพระเจดีย์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมุดทางออกนี้ไปด้วยกัน นี่ทางออกก็ต้องมุดออกไปนะครับ มุด ต้องคานต่ำๆนะครับแล้วก็มุด ออกไปตรงใต้เจดีย์ เรียบร้อยแล้ว นี่ผมก็ มุดออกมาจากตรงใต้เจดีย์เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะลงไป บริเวณข้างล่างกัน